บสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เซียนยูรูไม่ใช่ <laughs> วันนี้มีผีแดงแรงฤทธิ์ด้วยนะครับ จะพูดอย่างนั้นเดี๋ยวก็หาว่าไม่เป็นกลางนะ เอาเป็นเซียนยูรูเหมือนเดิมนะแม่จะทำลงคอนเทนต์ผีแดงแรงฤทธิ์ซะหน่อยเดี๋ยวเขาก็หาว่าลำเอียงนะ แต่ปกติตอนบรรยายก็ชัดเจนอยู่แล้วนะวันนี้เซียนยูรูเราเจอกันเช่นเคยนะครับ กับคอนเทนต์สนุกสนุกต้องใช้คำว่าวิเคราะห์แทบตายสุดสไตล์สุดสไตล์สุดท้ายโชคชะตาเอาไปแดกเหมือนเดิมนะครับเมื่อวานนี้นี่เป็นไง ยิ้มกิ่มกันเลยแต่ละคน ลืมตาอ้าปากกันเลยได้สิท่า <laughs> เดี๋ยววันนี้จัดให้เหมือนเดิมนะครับ ใช้คำว่าเอาเฉพาะคู่ที่น่าสนใจแล้วก็มีหนึ่งคู่ที่เราบรรยายสดเช่นเคยนะครับ นั่นคือ liverpool นะครับเปิดบ้านเจอกับ manchesterunited ต้องใช้คำว่าสนุกแน่นอนนะครับคู่นี้ และวันนี้เนี่ยเจอกันที่บ้านของทาง liverpool ที่แอนฟิลด์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความพร้อมของ liverpool ด้วยกับของทางยูไนเต็ดส่วนคู่อื่นก็จะมีตามจริงก็ไปสนใจคู่โรม่ายูเว่นะโรม่ายูเว่ของอิตาลีนะครับเรเวอร์คูเซ่นกับทาง แฮร์ธ่าเบอร์ลินอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งตัวคู่ก่อนแมนยูก็คือนอตติงแฮมฟอเรสต์กับทางเอเวอร์ตันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดติดตามให้กับ e s i Studio นะครับ ที่สำคัญถ้าชอบข้อมูลดีๆ เพื่อรวบรวมกันประกอบการตัดสินใจ อย่าลืมแอดไปเป็นเพื่อนกันกับแอดไซ99 นะครับ จัดไป วันนี้ไม่รอช้าเอาคู่แรกเลยน่าจะยาว ต้องใช้คำว่าน่าจะยาวเลยนะครับ คู่แรกเนี่ยเราอยู่กับทางคู่ยูไนเต็ดเลยครับ manchesterunited วันนี้พวกเขาต้องไปเยือนกับทาง liverpool ซึ่งสถานการณ์ในตารางคะแนนตอนนี้ต้องใช้คำว่า ถือว่าไม่ได้ห่างกันเยอะนะก่อนหน้านี้สักประมาณ 1 เดือนนี่ liverpool เองถือว่าห่างกว่านี้ แต่ตอนนี้กลับมาใช้คำว่าอย่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าสถิติการเล่นของ liverpool ในช่วงหลังนี้ดีเลยนะครับยูไนเต็ดเองเตะ 24 นัดมี 49 คะแนน พวกเขาอยู่อันดับ 3 แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยสองหัวตารางก็ไม่สะดุดเลยนะครับ อาร์เซนอลนี่พลิกนรกแบบโคตรมันเลยนะ ส่วน liverpool เองตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 6 นะครับ โชคดีของ liverpool ตรงที่ว่า เมื่อวานนี้เนี่ยสเปอร์สะดุด นิวคาสเซิลสะดุด นั่นหมายความว่า liverpool เองวันนี้ถ้าพวกเขาชนะเขาจะขยับตัวเองขึ้นไปอยู่อันดับ 5 เลยนะ ถือว่าไม่ขี้เหร่เผลอๆมีลุ้นขึ้นถึงขั้นอันดับ 4 ได้เลยนะครับ เพราะว่า liverpool เองเตะน้อยกว่าสเปอร์ถึง 2 นัดด้วยกันนะครับ สถิติการเจอกันทั้ง 2 ทีมต้องยอมรับว่าถ้าเอาล่าสุดเลยเนี่ย manchesterunited เองเนี่ยชนะ liverpool ได้ที่โอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อปีที่แล้วนะครับ 2-1 ซึ่งเป็นเกมที่ต้องยอมรับว่าสนุกนะ สนุกทั้งคู่เลยนะครับ เล่นดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่สถิติของปีนี้กับปีที่แล้วนี่คนละเรื่องเลยนะครับ 5 นัดหลังสุดของ liverpool เนี่ย 2 นัดหลังสุดพวกเขาทำได้แค่เสมอกับคริสตัลพาเลซแล้วล่าสุดเลยเนี่ยชนะวูฟแฮมตันมา 2-0 นะ แต่อย่างที่บอกครับหลายๆ คนไปอินกับตัวบอลถ้วยที่โดนเรอัลมาดริดไปแต่ตามจริงในลีกฟอร์มของ liverpool ไม่ขี้เหร่นะ ต้องใช้คำว่าไม่ขี้เหร่ครับ ส่วนของ manchesterunited ต้องใช้คำว่าร้ายกาจนะ ถ้าเทียบในลีก 3 นัดล่าสุดเนี่ย2นัดสิเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเจอบาร์เซโลนาเป็นทาง ยูโรป้าครับนะครับชนะบาร์เซโลนาได้แต่ถ้าเอา2ลีกละ2นัดล่าสุดเนี่ยยูไนเต็ดเองชนะ นิวคาสเซิลในถ้วยคาราบาวครับไป 2-0 นะครับแล้วก็ของลีกล่าสุดเองนี่พลิกนรกเลยนะในถ้วย FA ครับนะครับชนะทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป3-1 เข้าสู่รอบ 6 ใช้คำว่าเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายใช่เอ้ยไม่ใช่รอบ8 4 8 8ถูกละ8ถูกละนะมันเลยกลายเป็นว่าการเจอกันทั้ง2ทีมวันนี้เนี่ยค่อนข้างสูสีเลยนะครับความพร้อมของนักเตะทั้ง2ทีมนี่เอาจริงๆถือว่าค่อนข้างพร้อมนะเพราะ liverpool เองก็ได้ตัวผู้เล่นหลายๆตัวกลับมานะครับหลักๆคือเวอร์จิลฟานไดได้คืนยืนคู่โกนาเต้ซ้ายขวาแอนดรูโรเบอร์สันกับเทียนนี่พร้อมแน่นอนครับ3ตัวหน้าน่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าในช่วงหลังเนี่ยเจเกนคอปเองจะใช้ชุดนี้ค่อนข้างเยอะทั้งตัวคอดี้กักโปหรือแม้กระทั่งดาวิดนูนเยสรวมถึงโมฮัมเหม็ดซาร่าอาจจะมีโชต้านะครับที่สอดแทรกขึ้นมาได้บ้างแต่เวลาเป็นเกมใหญ่จริงๆเจเกนคอปเองจะชอบใช้เป็นทางนูเยสซะส่วนใหญ่นะครับ3ตัวกลางเหมือนเดิมครับฟาบินโยจอร์แดนเฮเดอร์สันแล้วก็สเตฟานไบสติกนี่ถือว่าได้ลงอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนของทางทีมเยือน manchesterunited ครับ 4-2-3-1 ชุดใหญ่ของเขาแน่นอนครับผู้รักษาประตูหลวงพ่อเดชั่วโมงนี้ไม่มีใครหยุดเขาได้จริงๆนะครับคู่เซนเตอร์ลิซันโดมาติเนสกับวารานนะครับเกมใหญ่ไม่น่าให้แม็กควายกับทางลินเดเลิฟอยู่แล้วนะด้านซ้ายลุคชอด้านขวาวันบิซาก้ากลับมาพร้อมนะครับมิดฟิลด์คู่กลางยังคงเป็นคาเซมิโร่กับเฟสนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยลองใช้ทั้งสกอตแม็กโทมิเน่หรือแม้กระทั่งซาเบลสวิสเซอร์เองเนี่ยต้องยอมรับว่าคลาสยังไม่ได้นะการเล่นยังไม่ต่อเนื่องแล้วก็ยังไม่ smooth เท่าไหร่นะครับ3ตัวทำเกมอาจจะมีการปรับเปลี่ยนครับบูโน่เนี่ยยืนตายตัวแน่นอนถ้าขาไม่ขาดยังไงก็ได้ลงนะครับมาคัสแรดฟอร์ดหรือแม้กระทั่งแอนโทนีซานโตสนะครับส่วนตัวสำรองหลายๆตัวเนี่ยอย่างพวกทางตัว กานาโชเนี่ยอาจจะเป็นตัวสำรองนะเพราะว่ากานาโชเองอ่ะลงตัวจริงไม่ค่อยดีเท่าไหร่หน้าเป้าก็เป็นพี่ยักษ์ของเราเนี่ยครับโวล์ฟสเวกฮอร์นะส่วนเจดอนซานโชเนี่ยต้องรอเช็คอาการเลยครับเพราะว่าเจดอนซานโชเช็คล่าสุดเนี่ยมีอาการไข้ต้องใช้คำว่ามีอาการเป็นไข้นะครับซึ่งถ้าดูจากตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมและดูจากความพร้อมต้องยอมรับว่าเกมคู่นี้สูสีแน่นอนสูสีแน่นอนนะครับเพราะว่า liverpool เอง ก่อนหน้านี้อาจจะไม่มี passion ที่เล่นไปเพื่ออะไรแต่พอผลงานเริ่มค่อนข้างดีมันเห็นชัดเจนว่าพวกเขาสามารถขยับขึ้นไปอยู่ใน top four ได้ไม่ยากต้องใช้คำว่าได้ไม่ยากเลยครับแต่เพียงว่าต้องผ่านคู่ต่อสู้ที่เคี้ยวเคี้ยวทีมใหญ่ๆให้ได้ด้วยนะครับแล้วนัดนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ถ้า liverpool สามารถชนะได้การันตีว่าโอกาสที่จะเข้า top four มีสูงแน่นอนแต่ถ้านัดนี้พวกเขาสะดุด manchesterunited ก็ต้องยอมรับว่าสถิติการเจอกันกับทีมใหญ่ liverpool เองอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับโดยส่วนตัวมองว่าคู่นี้เนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากครับ manchesterunited น่าจะเบียด <laughs> manchesterunited น่าจะเบียดชนะ liverpool ได้ไม่ยากด้วยเลยนะเหตุผลหลักที่ manchesterunited ในชุกย่วงหลังเนี่ยต้องยอมรับว่าการเซตเกมบุกของ manchesterunited มันทำให้ฝั่งตรงข้ามดูค่อนข้างอึดอัด แล้วข้อดีของยูไนเต็ดเองในยุคของอีริกเทนฮากหรือในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังคือเกมรับโคตรดี ต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยครับ เราเห็นแต่นัดที่เจอนิวคาสเซิลความสุดยอดของแม็กซิแมงหรือมิเกลอาเมรอนโดนลุคชอกับวานบิซาก้าปิดตายเลยนะ แล้วนัดนี้เองทั้งตัวโมฮัมเหม็ดซาร่าหรือว่าดาวินนูนเยสเนี่ยนูนเยสมีความเร็วครับ แต่พอเจอวานบิซาก้านี่ต้องใช้คำว่าได้คิดเลยนะ เร็วเจอเร็วกว่านี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ ส่วน liverpool เองปัญหาหลักของ liverpool อย่างที่บอกคือมิดฟิลด์ตัวกลางมิดฟิลด์ตัวกลางทั้งจอร์แดนเฮนเดอร์สันหรือฟาบินโยเองมันเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางเพื่อเขาเรียกว่าเซตบอลแต่ไม่ใช่มิดฟิลด์ที่เกิดมาเพื่อสร้างสรรค์เกมพอมันเป็นอย่างนี้ liverpool เองเกมของเขาจะข้ามตรงกลางไปเลยนะ หลายๆ นัดที่ liverpool ชนะได้หรือเล่นดีมันเกิดจากการเอาบอลจากแดนหลังขึ้นหน้าโดยไม่ผ่านตัวกลาง ต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยครับ มันเลยทำให้เกมของ liverpool เนี่ยดูหวือหวาดูรวดเร็วและดูเข้าทำมีประสิทธิภาพ แต่ตราบใดก็แล้วแต่นะครับที่ liverpool เองต้องใช้มิดฟิลด์ตัวกลางในการสร้างสรรค์เกมจบฤดูกาลนี้เป็นอย่างนี้เลยครับ ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ liverpool เองต้องแก้ไขในฤดูกาลหน้าเลยนะครับ เพราะว่าการที่ไม่สามารถสร้างสรรค์เกมตรงกลางได้เนี่ยแล้วต้องอาศัยจังหวะจากกองหลังดันขึ้นสูงเพื่อให้กองหน้ามันคือดาบสองคม ความหมายคือถ้าคุณเอากองหลังดันขึ้นแล้วคุณบุกได้นั่นคือดี แต่ถ้าบุกแล้วโดนตัดนั่นคือจบนี่แหละครับคือปัญหาที่ liverpool เจอในฤดูกาลนี้แล้วก็เจอหลายนัดมาก ซึ่ง character ที่ liverpool จะโดนมันดันไปตรงกับ character ของ manchesterunited ที่สามารถตัดบอลตรงกลางแล้วเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้เร็ว นั่นไง พูดไปพูดมาเหมือนเข้าข้าง <laughs> ไม่ได้เข้าข้างนี่คือวิเคราะห์ข้อมูลล้วนๆนะ ไม่มีความเอ็นเอียง คือมันสองแผนเนี่ยมันสวนทางกัน liverpool 4-3-3 เราเนี่ยวิจารณ์เจเกนคล็อปตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วว่าไม่ยอมเปลี่ยนแผนนะ เพราะทุกครั้งที่โดนสวนโดนหนักตลอด เปอร์เซ็นต์โดนสวนแล้วคู่เซนเตอร์ต้องเจอกับหน้าเป้าของฝั่งนั้นนี่ถือว่าโดนทั้งปี แต่เพียงว่าเจเกนคล็อปเองก็ยังใช้แผนเดิม ซึ่งมันอย่างที่บอกว่า คือพอมันเป็นอย่างเงี้ยเจเกนคล็อปเองต้องดูเลยนะครับว่าถ้าเลือกที่จะใช้วิธีการดันจากแบ็กซ้ายแบ็กขวา เพื่อทำเกม แล้วกองกลางไว้แค่สกรีนฟุตบอลแบบนั้นมันถือว่าค่อนข้างอันตราย แล้วมันดันไปตรงกับแผน manchesterunited ซึ่งในฤดูกาลนี้ต้องยอมรับว่ายูไนเต็ดประสบความสำเร็จหรือชนะได้ในหลาย ๆ นัด คือการตัดบอลที่แดนกลางแล้วเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเร็ว ซึ่ง liverpool โดนนัดที่แล้วแมนยูที่ชนะนิวคาสเซิลได้ก็แบบนี้น่าถือว่ากลายเป็นว่าคู่แรกนี่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ อยู่กับทัพปีศาจแดงสบายใจกว่านะ เนี่ยไม่ค่อยอยากตบตอนท้ายนะหลายๆคนบอกวิเคราะห์แทบตายสุดท้ายพี่อ้นก็อยู่ผีแดง นี่วิเคราะห์ข้อมูลล้วนๆครับข้อมูลล้วนๆของคู่ manchesterunited กับ liverpool นี่เตะ 5 ทุ่มครึ่งนะคู่นี้มีบรรยายสดด้วยนะครับเราข้ามมาคู่ของพรีเมียร์ลีกอีกคู่หนึ่งครับที่น่าสนใจต้องใช้คำว่าโซนกลางตารางกับท้ายตารางเกือบกลางตารางแหละนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับวันนี้เจ้าบ้านเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางเอเวอร์ตันนะครับซึ่งฟอเรสต์เองตอนนี้อยู่อันดับ14นะครับเตะ24นัดมี25คะแนนส่วนทางเอเวอร์ตันเองอยู่อันดับ18อยู่ท้ายตารางแต่คะแนนห่างกันแค่4คะแนนนะครับซึ่งนัดนี้ต้องยอมรับว่ามันเป็นการฮึดแน่นอนเพราะอะไรเพราะโซนท้ายตารางช่วงนี้เนี่ย คือหัวทิ่มหัวตำคือสลับกันมั่วซั่วไปหมดตั้งแต่พูดง่ายๆว่าตีกันตั้งแต่ อันดับของฟอเรสต์ยันถึงอันดับล่างสุดเหมือนเมื่อวานนี้เนี่ย เซาท์แฮมป์ตันอย่างเงี้ยชนะเลสเตอร์สุดท้ายเซาท์แฮมป์ตันขยับลงมาบอร์นมัธก่อนเตะบอร์นมัธหัวค่ำนี่เตะช่วง4ทุ่มอยู่เฉยๆเขาขยับขึ้นอันดับ16แล้วนะสุดท้ายตกมาอยู่อันดับสุดท้ายนะครับเอเวอร์ตันเองถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสนะครับแต่คู่นี้ปัญหาหลักต้องเช็คเลยนะเพราะว่าสถิติการเจอกันทั้ง2ทีมเนี่ยค่อนข้างตึงมากเสมอกันนะครับ5นัดหลังสุดของเอเวอร์ตันนี่ต้องใช้คำว่าเหมือนโปเปลี่ยนโค้ชใหม่มาน้อยเหลือเกินมานัดที่เจออาร์เซนอลนัดเดียวเลยครับแล้วก็มีชนะลีดได้แต่ที่เหลือแพ้หมดเลยนะแพ้อาร์เซนอลนัดไปเยือนอาร์เซนอลล่าสุดแพ้แอสตันวิลล่าแล้วก็แพ้ให้ liverpool นะครับถือว่าเอเวอร์ตันเองเป็นบอลผิด character ไปแล้วต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยครับเพราะว่าในหลายๆนัดนะเอเวอร์ตันเองเลือกที่จะเป็นฝ่ายบุกเข้าใส่แล้วโดนสวนทีหน้าหงายซึ่งมัน character ของเอเวอร์ตันนี่มันเพี้ยนนะเพราะว่าตามจริงชอนไดตามจริงสไตล์ของแกคือรับแน่นๆสวนริมเส้นเปิดหนักๆคือเนี่ยคือสไตล์ของแกแต่ในช่วงหลังเนี่ยเหมือนแกไปผิด character นะครับไปเลือกที่จะเป็นฝ่ายเซตบอลหรือแม้กระทั่งเปิดหน้าเข้าใส่บางจังหวะนี่ไปบิวอัพใส่เขาด้วยนะพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยจังหวะโดนสวนนี่งานหยาบเลยครับส่วน Nottingham Forest เนี่ย5นัดหลังสุดถือว่ามีชนะลีดยูไนเต็ดนัดเดียวนะครับเสมอซิตี้ได้โคตรเซอร์ไพรส์แต่ไปแพ้เวสต์แฮม 4-0 แล้วก็ไปแพ้ฟูลแลม 2-0 ซึ่งสถานการณ์ของคู่นี้ต้องยอมรับว่าการเจอกันนี่สนุกแน่นอนครับแต่ถ้าโดยส่วนตัวถ้ามองจากประสิทธิภาพของเกมเนี่ยต้องยอมรับว่าเจ้าบ้าน Nottingham Forest ยังดูดีกว่าเล็กน้อยด้วยความที่ว่า Forest เป็นทีมที่เล่นลับลึกแล้วสวนจริงๆนี่แหละครับคือ character ของทีมเล็กโดยแท้จริงนะครับคือรับลึกๆมิดฟิลด์ตัวรับ3ตัวเล่นระบบ 4-3-1-2 ใช้มิดฟิลด์ตัวรับ3ตัวเซนเตอร์ด้านหลัง4ตัวริมเส้นเบอร์แนนจอห์นสันมอร์แกนกิฟไว้พวกสาย sprint อย่างเดียวเนี่ยครับคือบอลของฟอเรสต์ซึ่งมันทำให้ฟอเรสต์เป็นทีมที่เล่นบอลอาจจะดูอึดอัดแต่ เวลาแพ้แกแพ้ไม่เยอะ ยกเว้นบางนัดที่แบบรั่วก็รั่วแบบสุดใจจริงๆ ส่วนเอเวอร์ตันเองถ้ายังคง character เดิมของทางชอนไดคือพยายามค่อยๆเล่น ค่อยๆบิวหาจังหวะริมเส้นแล้ว cross เนี่ยมีโอกาสได้ แต่ถ้ายังเล่นทรงเหมือน 2 นัดที่ผ่านมาคือ คิดว่าทีมตัวเองสามารถบิวอัพได้ สามารถเซตเกมได้ ผมมองว่า Nottingham Forest ในบ้านน่าจะ เอาทางเอเวอร์ตันอยู่นะ ผมมองว่า Nottingham Forest นะครับน่าจะเอาเอเวอร์ตันอยู่นะ เพราะว่าอย่างที่บอกเอเวอร์ตัน2นัดหลังสุดเนี่ยเหมือนทางชอนไดเองแกไปเปลี่ยน character ของทีมแล้วก็ไปเปลี่ยน character ของตัวเอง มันเลยกลายเป็นว่ามันไม่ได้เล่นเพื่อเอาคะแนน มันไม่ได้เล่นเพื่อเอาคะแนน มันเล่นเอาสวยงามเล่นเอาเท่ไปซะแล้ว ซึ่งมันไม่เหมาะกับทีมโซนท้ายตารางครับ โซนท้ายตาราง 1 คะแนนมีผลเวลาเจอทีมใหญ่กึ๋นเวลาเจอทีมใหญ่คุณต้องดึงเอา 1 คะแนนให้ได้นะ เวลาเจอทีมกลางตารางมีจังหวะค่อยเอาเจอทีมเล็กด้วยกันใส่สุดเนี่ยมันคือ character ของทีมที่ต้องการลุ้นหนีตกชั้น ซึ่งเอเวอร์ตันเนี่ยขาด ต้องยอมรับว่า 2-3 นัดที่ผ่านมาเนี่ยเห็นเลยครับว่าเอเวอร์ตันนี่หลังจากชนะอาร์เซนอลได้ character เปลี่ยนกลายเป็นทีมที่เลือกที่จะเซตบอลเข้าใส่ชาวบ้านซะงั้น ซึ่งคุณภาพของการเซตบอลเนี่ยต้องยอมรับว่ามิดฟิลด์ตัวกลางของเอเวอร์ตันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ พวกเอ็นวุมโอนาน่าดูกูเร่อย่างเงี้ย พวกนี้เป็นสายเขาเรียกว่าสายตัดซะส่วนใหญ่นะ เลยกลายเป็นว่ามองว่าคู่นี้ผมชอบ Nottingham Forest ครับ ชอบ Nottingham Forest เบอร์นานจอห์นสันเนี่ยมอร์แกนกิฟไว้เนี่ยโอ้อนาคตไกลนะครับไอ้2ตัวนี้อีกนิดเดียวคือยูเซนโบลนะ คราวนี้เราข้ามของอังกฤษมา อังกฤษไป2คู่เรียบร้อยเรามาอยู่กับของ มีเลเวอร์เยอรมนีครับเยอรมนีนี่คู่ หัวค่ำไม่ใช่หัวค่ำคู่ 3 ทุ่มครึ่งนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซนเจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินต้องใช้คำว่าอย่างนี้ครับเลเวอร์คูเซนเองสถานการณ์ในลีกตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 11 นะครับเตะ 22 นัดมี 28 คะแนนส่วนแฮร์ธ่าเบอร์ลินนี่ขยับตัวเองมาจากโซนตกชั้นได้เรียบร้อยนะครับเล่น 22 นัดมี 20 คะแนนแฮร์ธ่าเบอร์ลินเป็นอีกหนึ่งทีมที่อยู่จากโซนตกชั้นแล้วใช้คำว่าวิ่งสู้ฟัดจนขยับขึ้นมาได้แต่ปัญหาหลักคือไปเยือนเลเวอร์คูเซน หลายๆคนบอกไหนบอกพี่อ้นชอบแฮร์ธ่าใช่ครับปกติชอบแฮร์ธ่าเบอร์ลินแต่ต้อง recommend ไว้อย่างหนึ่งว่าแฮร์ธ่าเบอร์ลินชอบเกมที่เป็นเกมเขาเรียกว่าเปิดใส่กัน ไม่ใช่เกมรับแล้วสวนแรงๆเหมือนไบเออร์เลเวอร์คูเซนเลเวอร์คูเซนเองปีนี้ต้องยอมรับว่าเขาเป็นอีกหนึ่งทีมที่เล่นเกมสวนได้ดีมากๆความขยันของนักเตะริมเส้นหรือแม้กระทั่งการเซตเกมมันจะมีจังหวะเหวอเล็กๆน้อยๆแล้วก็สถิติในบ้านของเลเวอร์คูเซนเองไม่ขี้เหร่นะครับอย่าลืมว่าในยูโรปาลีกเองยูเลเวอร์คูเซนเองนี่กดโมนาโก คาบ้านโมนาโกแล้วยิงจุดโทษเข้ารอบด้วยนะ ไม่ธรรมดานะครับ ซึ่งเลเวอร์คูเซนเองชอบ ทีมแบบทางแฮร์ธ่าเบอร์ลินเหมือนของมันตรงทางกันโดยเฉพาะ เพราะว่าเลเวอร์เนี่ยไม่ชอบทีมอื่นๆนะเลเวอร์เนี่ยไม่ชอบพวกไมล์ไม่ชอบพวกโคโลน ทีมที่แบบค่อยๆเล่นแล้วหาจังหวะอันเนี้ยเลเวอร์ไม่ชอบเลย เพราะว่าเลเวอร์เป็นทีมที่มีนักเตะมี speed ดีนะต้องใช้คำว่าอย่างนี้ครับเลเวอร์คูเซนนี่เป็นทีมที่มีนักเตะ speed ดี พวกริมเส้นโมซาดีอาบี้ฟเรดบุยตัวไซเดอร์ออสแมนอย่างเงี้ยพวกนี้คือหรือแม้กระทั่งมิเชลเบเกอร์โจนี่ฟิมปงอย่างเงี้ยพวกนี้คือเป็นนักเตะที่มี speed สูงมากๆ แต่พอไปเจอทีมที่เล่นเอื่อยๆ อย่างพวกไมล์พวกโคโรน เลเวอร์คูเซนจะไม่ชอบ แต่พอเจอทีมสไตล์แฮร์ธ่าเบอร์ลิน สไตล์ โบคุมหรือแม้กระทั่งเจอทีมพวกสไตล์กัตบัตหรือพวกแบบเบเมนอย่างเงี้ยเลเวอร์คูเซนจะชอบ เพราะว่าเลเวอร์คูเซนชอบเล่นเกมเปิด มิติบอลกว้างๆสวนหน้ากันตลอดเนี่ยเลเวอร์คูเซนชอบมากครับ และสถิติการเจอกันถือว่าเลเวอร์คูเซนเองเนี่ยดูดีกว่าแฮร์ธ่าเบอร์ลินและกลายเป็นว่าคู่นี้เนี่ยขอผ่านแฮร์ธ่าเบอร์ลินอยู่กับเลเวอร์คูเซนดีกว่าเลเวอร์คูเซน1เลยเหตุผลด้วยความที่เป็นเจ้าบ้าน 2 สถิติการเจอกันเลเวอร์คูเซนไม่เป็นรองแฮร์ธ่าเบอร์ลิน 3 แผนการเล่นของทั้ง2ทีมสวนทางกันครับเลเวอร์คูเซนเองแกจัด 3-4-3 แล้วเห็นอยู่แล้วเลเวอร์คูเซนแกจัด 3-4-3 เกมรวดเร็วเข้าบอลหนักๆ ขึ้นริมเส้นหวือหวาโดนตัดเขาเรียกว่าสวนไปสวนมาคือเกมคู่นี้จะสนุก ส่วนของทางแฮร์ธ่าเบอร์ลินเนี่ย 4-5-1 คือบอลตึงๆ วิ่งเข้าใส่เปิดเต็มที่ตรงกลางนี่คือเตะกันมั่วซั่วไปหมดเลย ต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยคือตรงกลางนี่จะเตะกันมั่วซั่วไปหมดเลย แต่เวลาขึ้นบอลเนี่ยของเลเวอร์จะขึ้นเหมือนคล้ายๆ 4-4-2 คือริมเส้นจัดๆ แล้วตัวริมเส้นถ้าไม่เจ็บนะโมซาดีเอบี้โอ้โหของดีตัวนี้เลยกลายเป็นว่าคู่นี้ผมชอบเลเวอร์คูเซ่นนะชอบเลเวอร์คูเซ่นนะครับดูแล้วเลเวอร์คูเซ่นยังมีโอกาสด้วยความที่เป็นเจ้าบ้านด้วยนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นที่ คงเส้นคงวาส่วนเฮท่าเบอร์ลินเนี่ยหลังจากหลุดจากโซนตกชั้นขึ้นมาก็เริ่มเหนื่อยเริ่มเหนื่อยครับเริ่มเหนื่อยเริ่มเหมือนคล้ายๆว่าวิ่งจนหมดแรง <laughs> ใช้คำว่าอย่างนี้ได้ป่ะ เลยครับว่าน่าจะประมาณนั้นนะคราวนี้เรามาคู่สุดท้ายครับโรม่านะโรม่าเจอกับทาง juventus นะครับนะหลายๆคนบอกโอ้โหโรม่ากับ juventus เป็นยังไงมากไม่ต้องคิดอะไรมากครับโรม่ากับ juventus อยู่กับ juventus ครับ <laughs> ไม่ต้องวิเคราะห์เยอะเหตุผลหลักผมเกลียดมูรินโญ่ <laughs> ผมโดนมูรินโญ่มันทำมาแล้วผมเกลียดมูรินโญ่ครับไปอยู่กับ juventus เลยชอบ juventus อยู่แล้วนะเอาสถิติการเจอกันนี่ต้องยอมรับว่าตอนนี้สถานการณ์ของทั้งสองทีมมันกลายเป็นว่า juventus เองก็พยายามเข้าสู่พื้นที่ยุโรปให้ได้นะครับถือว่าฟอร์มการเล่นของ juventus ในช่วงหลังนี่ค่อนข้างดูดีเพราะเขาอยู่อันดับ 7 ก็จริงแต่คะแนนตามหลังแอตแลนตาถึง 7 คะแนนด้วยกันนะครับแต่เตะน้อยกว่า 1 นัดนะส่วนโรม่าเองนี่แต่ก่อนหน้านี้พยายามจะเชียร์ให้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ดูจากการเล่นแล้วไม่ไหวนะเพราะว่า ล่าสุดที่โรม่าเล่นนี่ดันไปแพ้เครโมเนเซ่ทีมท้ายตารางที่ยิงทีมอื่นไม่ได้แต่กดโรม่าไป2เม็ดนะครับส่วน juventus เองเนี่ยช่วงกลางสัปดาห์ต้องยอมรับว่าผลงานยอดเยี่ยมครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกชนะแนนไป3ล่าสุดอัดโตริโนไป 4-0 ต้องยอมรับในช่วงหลังเนี่ย juventus กลายเป็นทีมที่เล่นบอลสนุกเล่นบอลดูดีแล้วมีประสิทธิภาพนะครับแล้วช่วงหลังได้พ็อกบามาด้วยนะพ็อกบาเองนี่มาเติมเต็มบอลมิดฟิลด์ตัวกลางได้ดีเลยนะครับถือว่าโดยส่วนตัวคู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับอย่างที่บอกครับไม่ชอบโจเซ่มูรินโญ่ <laughs> แช่งมูรินโญ่ครับอยู่กับ juventus นะสบายใจกว่านะ <laughs> ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะมันทำเราเจ็บใจใช่ไหมนะเรียบร้อยนะครับวันนี้เซียนอยู่รูใจคำว่ารวมมิตรกับผีแดงแรงฤทธิ์ไปนะครับ4คู่ที่เราสรุปกันง่ายๆคือศึกแดงเดือดนี่ยังไงก็เชียร์ผีนะครับส่วนของทางฟอเรสต์กับเอเวอร์ตันชอบเจ้าบ้านอย่างฟอเรสต์มากกว่านะครับเลเวอร์คูเซ่นครับบุนเดสเยอรกาเยอรมนีเลเวอร์คูเซ่นเจอกับแฮร์ธาต้องยอมรับว่าลูกทีมของซาบี้อารอนโซนะครับเจ้าชายของพวกเรานะคุมเลเวอร์คูเซ่นได้เป็นทีมที่เล่นสนุกนะเล่นสนุกนะครับชอบเลเวอร์คูเซ่นนะครับส่วนโรม่ากับ juventus เลือก juventus เพราะเกียรติมูรินโญ่นะ <laughs> โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะครับวันนี้คือเซียนยูโรมีข้อแทบตายสุดท้ายโชคชะตาเอาไปแดกเจอกันช่วงบรรยายสดกับศึกแดงเดือดวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ไปเลยครับสวัสดีครับผม